ต่อไปเป็นบาสโลปชุดที่ 4 นะคะ นับ 28 ค่ะ เริ่มจากรำไปทางด้านขวา แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ เริ่มนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ 5 6 7 8 ถอยนะคะ 9 10 11 12 เดินขึ้นหน้าค่ะ 13 14 ย้ำไปนะคะ 15 16 ขึ้นยาวค่ะ 17 18 19 20 ถอยค่ะ 21 22 23 24 หมุนตัวกลับนะคะ 25 26 27 28 แล้วเดินออกท่าเดิมนะคะ ไปทางด้านขวา 1 2 3 4 แตะ เดินไปด้านซ้ายค่ะ 5 6 7 8 ถอยหลังค่ะ 9 10 11 12 13 14 15 16 เดินขึ้นหน้านะคะ 17 18 19 20 ถอยหลัง 21 22 23 24 หมุนกลับค่ะ 25 26 27 28